จะโด ขึ้นไปเลย สวัสดีครับผมอยู่กับน้าบอลนะครับวันนี้ก็ จะชัดๆหน่อยครับเพราะว่าเป็น กล้องตัวใหม่นะครับ ถอยมาใหม่ <laughs> ตัวเก่าพังนะครับส่งศูนย์อยู่ยัง ไม่คืบหน้าเลย ก็เลยถอยมาใหม่นะครับ ก็เป็นโซนี่นะครับเป็น 4K ครับผมกล้องที่ใช้ถ่ายที่ใช้ชัดตอนนี้ คือตัวนี้น่าจะดีสุดแล้วครับ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกสบายนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมครับวันนี้คือผมมา แถวบางกอบัวนะครับก็เดี๋ยวจะลองดูครับถ้ามันไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะเลาะไปแถว โซนไหนนะขึ้นไปทาง คลองสองครับไปเรื่อยๆอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ คันแอร์เกียร์นะครับเอ็กต้าเวท12 25ยาว6 ฟุต 9นะครับแล้วก็รอกเป็นไดว่าสตรีทนะครับ ดูรอกผมเป็นรอบ7นะครับ รอกนี้ใช้มานานมากแล้วก็ทนมากแล้วก็ ยำอะไรมาเยอะแล้ว P3ครับผม ตัวช็อคก็50ปอนด์นะเป็น fluoro 100%ครับคือการสปริงตัวมันจะดีมากเลยนะ กับที่มันติดกิ่งไม้ สปริงตัวดีต้องใช้ fluoro 100แล้วก็ grip เป็นเบอร์1นะครับ grip control เลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันวันนี้ ขี่รถมา ไกลนะครับไกลมากเลยออกมาตั้ง ออกมามืดอ่ะมาถึงนี้ก็สว่างพอดีเลย ขับรถมาสัก เกือบชั่วโมงอ่ะ ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ยังไม่ได้วัดปลาเลย โอ้ย แดดเริ่มออกแรงๆแล้วนะ เดี๋ยวลองขับรถไปเรื่อยๆนะ หวังว่ามันจะมี เด็ดๆให้สักทีนะครับเพราะว่า บางทีหมายบางทีเราก็ไปเป็นกลุ่มไปมั่ว ปลากัดเหรอ ปลากัด ปลากัดเฉย งานเข้า ติด โอ้ โอกาสอาจจะมองไม่เห็นนะครับกัดอยู่ตรงนี้ เหลือเชื่อ <laughs> มันวิ่งมาปุ๊บซัดปุ๊บ ผมยังไม่รู้ว่ามันกัดนะครับหยุดเหยื่อกันเลยอันดับแรกสายวิ่ง เราก็เนี่ยครับ ส่งสักแป๊บนะครับแล้วก็วัดนะครับวัดเน้นๆเลย โอ้โหเหลือเชื่อปลาตัวแรก โอเคครับผมมาแล้วครับ กับหนูยางสีม่วง ของมันต้องมีฝากเยอะนะครับผม สุดยอด น้องตรงเลย โอเคครับผมก็หลังจากนั้นตัวแรกมาก็เงียบนะครับขี่ดูตามคลอง น้ำก็ขุ่นนะครับเขาทำนากันแล้วก็ปล่อยน้ำลง คลองน้ำขุ่นตรงนี้ก็ต่อจากคลองนะแต่ว่าคลองน้ำคลองขุ่นมากเลยตรงนี้ไม่ขุ่นนะ ต้องลองสักหน่อย กัดอะไรวะ กัดเหมือนโดนเราไม่โดน วัดเลย ดีนะผมหลบทัน วัดว่าวเหยี่ยว มาตรงตัวเลย เนี่ยครับ เฮ้ย กัดเดี๋ยว โอ้โหตัวแค่เนี้ย ตัวเล็กครับผม เดี๋ยวผมปล่อยไปครับ กัดไม่คาบเหยื่อตัวแค่นี้ครับ เหลือเชื่อ วันนี้พี่ใจดีนะครับ ไป คาบเหยื่อให้ก็เรียบร้อยนะครับ หนูยางครับผม นี่สีน้ำตาล สุดยอด เดี๋ยวถ้าปลากัด ขึ้นไปเลย ไปเลย <laughs> วิทย์แบบไม่ทันตั้งตัวนะตอนแรกกัดไม่โดนแล้วก็ตามมาคาบอีกทีนึง วิทย์แบบจูงๆอ่ะดีนะไม่ดีนะมันยังติดให้นะครับนี่ สีใสสวยนะครับ หนูยางทำงานอีกแล้วครับผม นี่ครับ ทีแรกกัดไม่โดนนะครับกองมาอีกตามมาซัดอีกแล้วก็ สายมันตึงเลยนะครับผมก็เลยตวัดขึ้นมาเลย ติดใช่ โอเคครับผม ได้แบบฟุกๆฝากเหยื่อนะครับแต่ว่าเหยื่อไม่ฟุกนะครับ กัดง่ายได้ตัว หนูยางแคะ สุดยอดครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปทิ้งล่างต่อนะ ก็เหยื่อก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ครับหนูยาง ตัวเดิมใครที่ตัวเบ็ดมัน งุ้มเข้าเกินก็ดัดออกได้สามารถใส่เข้าดัดออกได้นะครับตามสะดวกเลย ก็เนี่ยครับแต่ว่า ถ้าดัด งัดขึ้น ก็ช่วยได้ดีนะครับสำหรับ คนที่แบบวิดปลาไม่หนักเงี้ยเพราะว่า ดัดขึ้นหน่อยหนึ่งแบบนี้ครับเอียงครับเนี่ยแต่ว่าต้องเวลาตีต้องตีซับๆนะครับไป ลอง ตีต่อ หัวปลา เป็นอะไรเล็กครับ ปากฉีก ขอเก็บนะ วิ่งลอยขึ้นมาเลย มันปากฉีกนะครับ เก็บไปเพราะว่าบางทีถ้ามันไม่สมบูรณ์ครับมันก็หากินลำบากก็เก็บไปนะ ก็ปล่อยไปตัว น่าจะใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้ามันปากมันฉีกผมก็จะปล่อยครับปากมันฉีกครับ หนูยางครับผมบิดขึ้นมาเลยตัวเดิมเลยครับผมสีน้ำตาล สุดยอด มาเรามาลุยกันต่อนะครับผม เมื่อกี้เจอชาวนาเขาก็ทักแบบทุกคนเลยยิ้มให้ทักให้นะเขาบอกในคลอง เด็ดเขาบอกครับ งาตกแต่ว่าตรงนี้มันต่อจากคลองออกไปเดี๋ยวค่อยตีในคลองทีหลังคลองน้ำไม่ค่อยดีนะ ตัดเหมือนกัน วัดแรงด้วยตัวเนี้ย แต่ไม่หลุด โอ้โห ปลาตัวอ้วนนะครับ คือมันอยู่แนวตรงนั้นนะเยอะนะใต้กอบัวเนี่ยครับไล่กัดทั้งหลายตัว เหยื่อผมยังไม่เปลี่ยนสีนะครับนี่ครับ ก็ไม่เปลี่ยนสีเสียเวลา บางทีก็อยากเปลี่ยนให้นะตีทุกสีแหละบางทีอะผมมาตีทุกสีแหละครับแต่ว่าบาง วันผมก็ตีเป็นสีเดียวไปเลยนะครับก็อยู่ประมาณนี้ แต่ที่ผมชอบสีแดดแก๊สสีชมพูชอบถ้าเป็นหนูนะผมชอบใช้สีชมพูมากกว่านะ แต่ว่าสีน้ำตาลนี่ครับ ก็เป็นสี ที่หลายคนชอบโอเคผม ต้องวิ่งไวนะครับมันกัดเรารู้ว่ามันวิ่งต้องวิ่งเราช้าไปแป๊บเดียวก็ ตาย กัดชอบวิ่งเหรอครับอู้ไซส์เท่ากันเลยอะ งงมากเลยปลาเนี่ยคือ ถ้าบางทีถ้าเนี่ยครับเจอลักษณะแบบเนี้ย กัดปุ๊บวิ่งเลยครับถ้าไม่วัดเลยนะบางทีมันคายส่งไปคายนะ วัดเลยมันยังแบบเนี่ยครับติดให้นะครับ มันกัดแบบ สายกระตุกมือแล้วก็กระชากไปเลยนะครับ ตัดสินใจวัดนี้ก็ติดง่ายนะครับดูลองดู ไซส์เท่ากันเลยครับไซส์ พอกันเลยอ่ะ ปลาไซส์สวยนะเนี่ย ดูดิ ปลาตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยคือเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับแต่พอหน้าน้ำลงแล้ว น้ำคลองก็ลงก็แห้ง ปลาจะลงไปคลองนั่นแหละ ก็พอให้มีตกนะครับตลอดทั้งปี ปลามันเพาะพันธุ์ช่วงน้ำท่วม โอเคผมได้สนุกสนาน แต่ทั้งหมดแล้ว ไม่เคยนะครับ เมื่อกี้กบตะเกียบเดียว ตัวใหญ่มาก ตัว กัดไม่โดน พยายามอยู่ป่ะ มันพยายามอยู่ ยังไม่ปล่อยเลย มันกระทิงกระดอน พยายามเหยื่อใหม่ เรา ตกกบนะครับตกง่ายมากใหญ่ด้วย ใหญ่นะครับ นี่ผมเก็บไปนะครับมาเริ่มเลย คือตกกบนะครับตกง่ายมาก ตีเข้าป่าหญ้านะครับถ้ามันอยู่ใกล้ๆ เขย่าเขย่าเขย่าครับเพราะว่าถ้าอะไรขยับมันหน่อยมันก็ใส่แล้วกบอ่ะ กบจ้ากบ ตัวใหญ่นะครับมันเริ่มเลย นะครับคือเป็นเทคนิคเลยการตกกบเนี่ยคือทำไมก็ตี บริเวณใกล้ๆมันนะครับแล้วก็ค่อยๆเจ๊กเจ๊กพอมันเห็นอะไรหวั่นๆปุ๊บมันก็ ซัดเลย ตัวใหญ่ครับ ผมเบ้งเลย ตัวนี้เก็บใส่ถัง <laughs> ขอบใจกัดเป็นหนูนะครับ เห็นป่ะมันขย้ำเหยื่อขย้ำเหยื่อครับยิ่งเราเขย่าสั่นสู้อ่ะสั่นเหยื่อครับมันยิ่ง มาตามมาเลย โอเคครับผมนี่ครับตกง่ายได้ตัวกบนี่ของใต้เลยครับตกง่ายสุดๆสุดยอด มาแล้ว นานเลยกว่าจะมา ถ้ากบมาในเงียบไปพักใหญ่ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนสีครับนี่ เป็นสีเดิมนะครับสีน้ำตาล รู้เรื่อง แต่ตัวเล็กครับผม ไป เก็บไป เอาบ้างเก็บบ้างปล่อยบ้าง เจ้า เดี๋ยวมาดูแนวนี้บ้างนะครับแนวนี้ต่อจากปากต่อจากคลองใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตีไปเลย น่าจะเห็นอยู่ อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมอยู่ตรงนี้น่าจะเห็นอยู่ โอ้โห โอ้โห โดนเลย โอ้ย กัด มันกัดโฉบๆนะครับต้องอาศัยแบบจังหวะไวๆหน่อย บางทีก็กัดแล้วก็คาย นี่ครับวิดไว เป็นเม่นยางสี limited นะครับสีพิเศษ โอเคครับผม โอ้ย โอเคติดอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะ โอเคครับผม ก็นะครับต่อจากคลองนี้เป็นคลองใหญ่นะคลองแต่ว่าคลองน้ำมันยังขุ่นอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะเดี๋ยวตีตาม ปากช่องคลองก่อน โอเคครับผมก็หมายนี้เดี๋ยวผมปล่อยไว้ก่อนนะครับคือมันไม่กัดแล้วจะไปหาดูข้างในต่อนะครับเพราะว่าผม เฝ้ามาพักใหญ่แล้วเหตุผลที่เฝ้าคือ ในคลองมันก็น้ำมันจะขุ่นนะครับก็แล้วแดดมันร้อนนะผมก็เลยนั่งเฝ้าอยู่หมายนะครับแล้วก็เล่นโทรศัพท์ ออกนานๆออกมาตี โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อไป ตีไม่ถึงครับ ผมต้องขยับไม้ตีให้ถึงให้ได้ ไม่มีเลยเนอะ แล้วเขาเป็นมีท่ออยู่ครับตรงนั้น จะโด จะโด โอ้ยใช่ โอ้ยช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ นึกว่าชะโด ทำ ใหญ่ โอ้นึกว่าชะโดมาไล่กัดลูกปลาอยู่ใต้น้ำ คิดยังไงเป็นชะโดแน่นอน ไม่คิดว่าจะเป็นปลาช่อนด้วย แต่เชื่อ มาแล้วครับ ตัวใหญ่มาพร้อมฝน ฝนก็ตกมาแล้วด้วย ก็ ไม่รู้ว่าตรงนี้ว่า น่าจะพอแค่นี้หรือเปล่าก็ไม่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า อีกประมาณสัก10 นาทีฝนก็น่าจะมาแล้ว ก็น่าจะสงสัยน่าจะลานี่ครับเพราะว่า เปียกฝนอีกแล้ว <laughs> อะไร ขนาดหน้าหนาวแล้วเนี่ย ลมโชยๆหน้าหนาวแล้วนะแต่ว่า มันจะเปียกฝนอีกวันนี้ อ่ะ นี่ ประเดิมปิดได้สวยนะครับดู ของจริง อย่าเด่นในค่าย หนูยาง เล็กกระทัดรัดจิ๋วแต่ว่า ประสิทธิภาพนี่ กวนต้านดูดิ โอเคครับผม กับหนูยางนะครับคือ อันนี้คุยเอามีสาระละก็นะซื้อไปก็ ผมแนะนำกิฟต์นะครับกิฟต์เล็กๆหน่อยเบอร์1กับเบอร์0เท่านั้น ช็อค จากที่ผมใช้มันนะ ตกปลาผิวน้ำ ตีเหยื่อปลอมเนี่ย50-60ใช้ได้หมดครับ คือค่อนข้างจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ว่าใหญ่ยิ่งดีสปริงตัวดีครับผม โอเคครับผมให้ดูฝนหน่อยผมไม่ได้โม้นะ <laughs> ใช่ครับ ฝนตกมาอีกแล้ว โอ้จะเปียกอีกแล้ว โอเคครับผม ก็วันนี้ก็ ขอลานี้แล้วกันนะครับเพราะว่า โอ้ย ปลาลูกปลา โอเคครับผม รู้ ปลาอะไรวะ สองจิตสองใจ อ่ะขอลานี่ครับเดี๋ยวผมตัดคลิปไปก่อนเดี๋ยวถ้าได้อีกเดี๋ยวผมเอาไปเติมอีก <laughs> ง่ายๆ ตามสไตล์นะบอลครับโอเคครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็อย่าลืมกด ถูกใจหน่อยครับ Subscribe สับแค่รอบเดียวนะครับไม่ต้องสับสองรอบ โอเคครับผม บันเทิง ของจริงไหม ไม่มีแรงอยู่กับน้าบอลนะ สุดยอด